ไม่ได้พัก
ยายมาใส่เนี่ย
มาดาวเข้าไปสี
อ๋อเขาเสียอยู่บ่
สี
เออได้หยังมาคือหลายทางเนี่ย
เพราะว่ามันแห้ง
เออพ่อบอกกับยายอยู่เออเพิ่นได้เพิ่นไปเอาเพิ่นไปเอาอิหยังก็ยาย
ดอกไม้
ดอกอิหยังเนี่ย
ดอกดาวเรือง
โอ้ยายเพิ่นไปเอาดอกดาวเรืองในบ้านบ่
เออนั่นเขาไม่ค่าทุ่ง
โอ้ยว่าสิติดไฟให้ยายได้มื้อนี้หาอัน อันนี้อยู่นี่ มันสิขึ้นได้บ่นี่ยายขึ้นได้ได้มันต่ำตัวนี้เนาะ
อืม
ตัวนั้นที่มันสูงมันสิเอาหยังเหยียบล่ะ เอาเว้าได้แหมครับผู้ชมเนี่ยคนรูปหล่อแหมใส่เสียลายหล่อแต่ว่ามื้อนี้เออเปิดออกมันแข็ง
โอ้
ยายได้หยังมาน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ซื้อน้ำแข็งมาแต่ในบ้าน
อืม
ล้นแล้วติ๊กขึ้นหน่อยเถอะ
อืม
เดี๋ยวจะหาติ๊กสีใหญ่ๆมาให้ยายอยู่ หน่อยโพด ต้องเอารุ่นใหญ่กว่านี้ จักหน่อย หลอดไฟอัน นี่อันพอได้เอาออกมาแล้วมื้อเช้านี่ว่าสิมาต่อให้เฮ็ดจังได๋อ้ายซั่นเด้สิซื้อไปซื้อปลั๊กไปปลั๊กนี่มันใส่ได้อยู่บ่ ตั้ง
ไฟมาอยู่บ่ครับ
ปิดเปิดได้บ่นี่ปิดเปิดเด้อโอ้มันก็ได้อยู่เด้ล่ะเอาหลอดมาติดรถนี่ตัดไฟพุ่นอยู่บ้านพอเด่นพุ่น ตัดไฟแล้วก็หลอดมาติดตัวนั้นเด้ ตัวข้างนอกเด้ปิดเปิดได้บ่
ได้ครับ
ปิดเปิดได้อยู่
ได้ครับ
เฮ้ยปิดไว้เด้อบัดนี้เดี๋ยวพอเด่นสิเอาหลอดใหญ่มาต่อให้
ครับ
ถ้าปิดได้ไปไปปิดเบิ่งดู
เพราะว่าสวิตช์อันนี้ปลั๊กตัวนี้มันก็เขาตัวแบบปลั๊กตัดไฟเบิดเลยนะ
เออเดี๋ยวอันพอเด่นสิอันให้เรามาต่อให้ไหม
เสียบทีวีมันก็ดับ ถ้าเราปิดหน้าปิดอันนี้
โอ้ ก็ว่าซั่นเนี่ยเออเข้าใจแล้วบัดนี้แล้วใช้บุกโลไม่เฮ็ดได้ไหม เดี๋ยวเอาหลอดไฟมาติดเลยทำปิดเปิดได้อยู่
ครับ
ให้เขาต่อแยกออก ตะกี้ว่าแม่นอันมันปิดบ่ได้
ไอ้ไปปลูกปลูกต้นนี้ให้ด้วยอ่ะ
ต้นหยังแม่
ต้นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
แม่เจ้าสิเป็นเศรษฐีติคือเป็นต้นเศรษฐีวะ
ต้นไหนจ้ะ
ต้นเศรษฐี
ต้นเศรษฐี
ปลูกใส่มันด้วยจ้ะ อยู่แค่กกดอกพุดนะ
ผมหัวแต่ได้ยินชื่อเอ้าอยากให้ยายไปอยู่นำนะต้นปู่เศรษฐีนี่แม่ยายไปไปให้เป็นเศรษฐี
ต่อไปห้าเป็นเศรษฐีแล้วเอาค่อยงัดค่อยแงะกินตามบ้านตามเมืองเนาะเดี๋ยวมันก็ค่อยเป็นค่อยไป
เออยายเพิ่นสิกวดนี่ก่อน อันผมอยากให้คุณยายไปปลูกนะต้นเศรษฐีให้เราเป็นเศรษฐีแต่พ่อได้อาศัยเรานะ
อันนี้
เออ
เรียกไปปลูกเลยนะ
อันพ่อได้อาศัยคุณยายนะเพิ่นได้เป็นเศรษฐี เออ
บ่ได้มีมื้อนี้ฝนตกนะคะเด้ออากาศก็ดีดีมื้อนี้
เออเออ
มาสิเอาฝุ่นใส่ผักใส่ต้นไม้นี่
เออ
ออกจากนั้นแล้วก็สิได้เข้าท่าเลยให้ดินสมัดจักหน่อย
โอ้มันสิเข้าได้บ่ล่ะยายสิบ่เหนียวบ่ตกแห้งเติบบ่ได้มื้อเช้า
จังว่าหนึ่งสถานการณ์อยู่นี่นะ นั่นก็สิขี่รถไปเบิ่งเฮ็ดน้ำ
เออเบิ่งเฮ็ดไส
จักมันสิพาไปทางใด
ไผไอ้ตั้งบ่
ฮะ เออเออเออต่อรถส่งกัน
ปลูกเลยปลูกใส่ก็ปลูกเลย
อืม ว่าเสีย
เดี๋ยวยายไปจับต้น ไม่ยาย ปลูกนำกันถือว่าปลูกนำกันเศรษฐีนำกันเด้อ เห็นบ่ล่ะ
ใส่เกิด
มันใส่รองเท้ากัน รองเท้าเมียนเขาทั้งในแน่อันย่าคันว่าหมาคาบนี้เนี่ยว่าเขาล่ะ
บัวค่ะ นี่มาตัวนี้เปื้อนแล้วเสียเอาไปทิ่มตัวที่
บ่
นี่คือแบบนี้แหละถอดทิ่มเลย
โอ้บักลาอัน เอาไปทิ่มทั่วชีพบ่ติ
มานี่บ่
เอาเอาไม่แน่
มานี่มันมันบ่คาบรองเท้าได้
เอ้ามันคือว่าอยู่ตั้งเอาผ้าใส่ไหม
มันมันหลุดตั้งแต่โดนแล้วเห็นว่า
บ่
อยู่ใส่มักยกอันนั้น
โอ้ยตั้งรอขนาดได้มื้อนี้
เอาอัน พั่วก็ได้
อันนี้เสียมเสียมเห็นนี่บ่เสียม
ใส่
อันนี้เสียมด้านนี้
เอออันนี้ เสียมพอเด่นอยู่ทางใดบ่ทางบนอยู่ทางใดบ่ เสียมนำแต่ว่ามันหนักเสียมน่ะ อย่าปากอีพ่อถ่ายคลิปอยู่ เออไปยืนพุ่นไปยืนพุ่นเห็นเออยืนนี่ละอ่า มันจะได้เข้ากล้องอ่า เบิ่งไอ้ตั้งขุด
ได้สมัครยกไม้ไผ่เฮาเฮ้ย
หือ
ยกเลยแล้วขึ้นรถที่บ่
เห็นอยู่ในบ่ อยู่ทางอันรถสามทางผม
เอิ้นน้องหญิงมันมาถ่ายอั่นคุณแม่จันลาอยู่คุณแม่จันลาดังคักว่าซั่น เอฟ ซี อันเพิ่นคอมเมนต์มามื้อเช้านี่ ดังแล้วคนรู้จักหมดประเทศแล้วเด้คุณแม่จันลาเพิ่นสิปลูกต้นเศรษฐีเพิ่นสิเป็นเศรษฐีนำกันกับน้องตั้งว่าซั่น
ปลูกก็ดอกไม้ไป
เออ ปลูก เดี๋ยวพอเดินสิล้อมหัวมาฮอดอันนั้นเพิ่นฮอด ฮอดอันเลยห้องน้ำเก่าเพิ่นมาจักหน่อยอันทางนี้บ่ทันได้ล้อมเพราะว่าอันพอเด่นบ่ทันมีน้ำหมึกจับก็ปล่อยไปซะก่อนให้คุณแม่จันลาพัฒนาทางเขาซะก่อน เมื่อวานนี่เพิ่นไปเอาเฟียงเอาปุ๋ยมาพอเด่นก็เอาไปใส่ยายต้นไม้ครบหมดแล้วล่ะพ่อหมดแล้ว
พอเบิดแล้วบ่
เออครับซุมมันผมปลูกไม้ผมย้ายหมดแล้ว น้องตั้งเอาอัน ปุ๋ยคอกใส่น้องตั้งอันจะฟ้าเอาต้นไม้ใส่น้องตั้งอันขุดดินกับอันขี้ควายมันเข้ากันซะก่อนล่ะจังเอาต้นไม้ลงมันจังบ่เป็นพิษ
เอาท่าใดท่าใด
อืมแล้วต้นไม้เอ้อต้นเศรษฐีว่าติแม่ผมหัวตะเห็นนี่เด้
เศรษฐี
พี่น้องเบิ่งต้นเศรษฐีเบิ่งใบมัน เบิ่งใบใกล้ๆ พี่น้อง อันผู้ใดรู้จักคอมเมนต์มาได้เด้อต้นเศรษฐี
อย่าห่างเด้อ
เอาหากมันขึ้นหน่อยแถมสิติดให้เจ้าบ่ล่ะแม่
มันมันมันสิตายแล้วครับ
บ่
เพิ่นก็เล่น เอาให้
โอ้คัน
ขึ้นเลยเลย
คันมาปลูกอยู่นี่สิงามนี่บัดนี้
ครับ
เออเออเอาเสียมซับบัดนี้เอาเสียมซับซับอันขุดดินขึ้นมาทางใต้พุ่นมันเข้ากัน มันจะบ่เป็นพิษจะใส่หลายใส่หน่อยๆซะก่อนให้มันติดซะก่อน ให้มันติดแล้วจังใส่อีกได้ปุ๋ยปลูกใหม่ๆอย่าใส่เออปลูกใหม่ๆอย่าใส่หลาย เอ้ามันเป็นอันนั้นต้นน้องตั้ง
เออ
โอ้ฝนตกมาแล้วมันเละเลยดิน
เละแล้วไปยากคันบ่มีขี้
ดิน ต้องเอาขี้หินมาใส่ยายอีกสงกรานต์ผมสิเอาขี้หินใส่ยายอีก ใส่ทางเขาบ้านเรามัน เพราะว่ามันจังสิแข็ง สิหาขี้หินใส่ใจคันเขามีคนขุดเจ้าโทรบอกผมเด้อ
มีนั่นเหรอ
ถ้าถ้าผมบ่ได้อยู่นะถ้าผมไปกรุงเทพนะถ้า
ต้องบอกบักเบิ้มมันไปตลอด
เออ เออบอกเขาเลยมัน
นี่หยังอะ
พวกเศรษฐี
เดี๋ยว
พวกเศรษฐีนี่หยัง
เอออยากให้เพิ่นปลูกนำกันล่ะต้นเศรษฐีเพิ่นสิเป็นเศรษฐีนำกันว่าซั่นเพิ่นว่า เออ อย่าห่างอย่าปากันเด้อยายอยู่นำกันโดนๆเด้อเพิ่นบอก เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาหลาย ว่าฮักกันแพงกันเด้อเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นมีความสุขเพิ่นว่าเห็นครูนี่นำใด เพิ่นติดตามตลอด เนี่ย พ่อบอกว่าอย่าเว้า พ่อถ่ายคลิปอยู่อย่าหัวเพิ่นสิว่าปัญญาอ่อนเข้าใจบ่
แม่รถ
เออเงียบๆเงียบๆเงียบๆก่อน เออพ่อพากอยู่พากอยู่
บ่มีหนหัก
อืมน้องหญิงเพิ่นก็มาถ่ายนำเด้อนี่เพิ่นผู้ เอฟ ซี น้องหญิงก็ได้เออ ติดตามช่องเพิ่นให้แหน่อัน ไอ้หนุ่มบ้านไอ้หนุ่มมันนาบ่ หนุ่มมันนา channel บ่
ค่ะ
ของน้องหญิงล่ะเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นถ่ายยายได้ตลอดรายการล่ะ คันเพิ่นบ่ผิดกันวะคันเพิ่นบ่เถียงกันสองคนน่ะ คันเพิ่นเถียงกันเฮงบ่กล้ามาถ่ายเพิ่นน่ะย้านเพิ่นให้ <laughs> ยายบัดนี้ล่ะมันสิงามต้นไม้เจ้าปลูกเอง
ลา ลา
พวนน่ะหลานเพิ่นก็ได้เอิ้นเบิดมื้อ
ลูกพัก
เออหวัดดีแม่
ลา
ลาลา
เนี่ยคนปลูกดอกไม้ยัง
เออปลูกดอกไม้พร้อมเลย
โอ้คือ
โอ้
แต่บัดนี้มีฮอดต้นไม้ดอกไม้
ทางเข้าบ้านผู้ใดเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดสิมาถ่ายรูปมาถ่ายเด้อบัดนี้มันออกดอกบ่แม่
ออกสีเหลืองต้นดาวเรือง
โอ้ต้นดาวเรืองออกสีเหลืองงามเป็นหยังละบาดนี่ เออ ไป
น้อย
เออ
นี่นาเตี้ยเอาแต่ที่ไป อันนี้นี่มันสิหลายอยู่ ตัวว่าเพื่อนเฮาอยู่ในบ้านหวานน้อยหรือเสมอหึง
ผมอยากให้ไปปลูกตั้งหน้าบ้านมาแม่ทางนี้จงไว้ก่อนให้ทั้งบ้านหน้าบ้านงามๆเข้ามา เออไป เออเพิ่นไปแล้ว
บ่ติดตีนปานใด
เออมันตกบ่แห้งเด้ถ้ามันตกแห้งสิเข้าได้บ่
เข้าบ่ได้เลยออกบ่ได้พอ
เออ อันเดี๋ยวหาหินมาใส่เราเฮา อัน ตอนนี้ก็เข้ายากโอ้ย เนาะ ดินก็ได้
คือแกงหน่อไม้มื้อใดก็บ่ได้แกงให้เทื่อ
แกงอิหยังมาหาเอาโลด เพิ่น ปลูกแล้วบาด โอ้ติดตีนอยู่
อ๋อ
ยายเราบ่ได้ใส่เกิบเด้อเราสลัดกว่าหมู่ เพราะว่า มันบ่ติดตีน เออ เขาว่าคิ้วอารมณ์ดีขนาดเขาว่าหัวอยู่ตลอด พู้นยายเราไปเอาฝุ่นอยู่พุ่นทางในน้องตั้ง
คนบ่เข้าเถอะ
มันเกี่ยวมัน
บ่เสียมพอเด่นเว้ยเสียมพอเด่นจังหนัก ใหญ่พร้อม มันง้อหน้าตั้งเสียงน้ำตัวมันเป็นง้อๆมันเป็นคนบ่อยากเข้ามันต้องไปตีให้มันตรงๆซะก่อน เพิ่นใส่มาแล้วเพิ่นอันนี้เพิ่นปลูกก่อน อีคิวมีเวียกหยังอีคิว ก่อกวนอย่างเดียว แม่นบ่ ซอยใหญ่ได้ไหมบัดนี้อีคิว ใหญ่ต้นไม้เร็วใหญ่อันละต้นละต้นเร็วละหลุมเร็วไม่เฮ็ดโดเฮ็ดเป็นอยู่บ่ เออ เออต้นไม้มา
ใส่สองใส่สามโลด
เออ
เป็นหัว
เออใส่สามก็ได้ใส่สามต้นหลุมละสามต้นหยิบหลายๆ หยิบเอาหลายๆเอาถิ่มใส่หลุมละสามต้นถิ่มใส่ หลุมละสามต้น
ปลูกเป็นบ่บุ
เออวางไว้วางไว้พอไม่ต้องปลูกเดี๋ยวยายปลูกวางลูกวางใหญ่ไว้ซื้อไหมพอสำนั้นละไปยายอีกบัดนี้ เอามายายอีก สามต้นสามต้นนับหนึ่งสองสาม โอ้ยพ่อข่อยเอ้ยซ้ำเขาปลาละบัดนี้บอกก็ได้
โอ้ได้ต้นแก้ว
ดึงทรงขึ้น
ปลูกนำบ่คะ
ดึงทรงขึ้นดีๆมันขี้ดากนายเพิ่นนี่เพิ่นเบิ่งนี่ เป็นหมื่นพุ่นนี่นี่เพิ่นเบิ่งเป็นพันพุ่นนี่นี่ เพิ่นกำลังขุดพี่น้อง ขุดใหญ่ไปน้ำหัวนี่ละบัดนี้เป็นดอกก็สิงามแล้วบัดนี้มาถ่ายรูป อีเขี้ยวหยับออกบังยายบ่เห็นยายเด้น่ะเออ ยายเราแต่งตัวปานวัยรุ่นเด้ อายเราพุ่นเด้
แต่ก็ยังใส่สิ้นอยู่ดิ
<laughs> แต่งตัวแต่งตัวบ่สู้ยายเลยนะ
ได้
เออ
พักนะ
ปลูกผักหยังว่าซั่นว้ายเว้าเขาจะเว้ากันจนว่าแตะปีกายยังบ่รู้จักอยู่บ้าน
ดอกไม้ค่ะดอกไม้
สัมภาษณ์ยายด้วยเหรอ สัมภาษณ์ยายด้วย
ได้ครับครับผม
หลานเพิ่นก็ดี
ปลูกดอกไม้ เล็กน้อย บ่ต้องเอาที่เอาบ่ต้องเอาใส่ด้วยหญ้าด้วย
บ่ต้องเอาทิ่ม
บ่ต้องเอามาใส่
<laughs>
ไว้ที่ เดี๋ยวถ้าเอาฝุ่นพ่วงพ่วง
เออมันด่าฝุ่นใส่
ฝุ่นมาละ
เออ
อันนี้ ช่วงหนึ่งก็แฮงบ่ได้โหดมันยังบ่ตาย
เออมันถือกันเนาะ ถือกับดินบ้านเฮา เออเพิ่นเอาปุ๋ยหยอดก่อนเพราะปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกหยอดไป ไปเอามาแต่ไสก็ยาย อั่นเรือนผู้ใดน่ะ
มา
ซื้อเพิ่นบ่คือขอเพิ่น
ขอนี่แหละ
โอ้ เพิ่นเพาะไว้หลายบ่
เอามาหลายหลายเป็นแปลง
อืม
มันปลูกง่ายต้นดาวเรือง
บ่ เขาเจ้าปลูกขายเด้ทางชัยภูมิ เห็นเขาเจ้าปลูกเต็มนะ ดอกสีเหลืองบ่
แม่น เป็นพัวเป็นพัว
เออ เขาเจ้าปลูกขาย เขาเจ้าไปเฮ็ดพวงมาลัย เฮ็ดหยังบุ ดอกมาลัย ดอกรัก ยายมันยังอยู่แขนเจ้าน่ะ โอ้ คือได้งามแต่ผู้ใดมาให้
จักเพิ่น เอฟ ซี ผู้เพิ่นใจบุญที่เพิ่นแบบเพิ่นจบเกษียณ
โอ้
มาให้หลายอย่างอยู่ได้
นั่นอยู่มืออันเล่าแม่นผมหัวแต่สังเกตเด้พี่น้องเห็นบ่ กล้องแขน
ต่อต่อเหมือนคือโซ่อยู่หอยเว้ย
ห่อห้าวหัว
เออเราก็มักใส่เนาะอัน เอฟ ซี อันส่งมาให้เราก็ใส่ให้อยู่ เขาเจ้าเอิ้นอีหยังแม่เอิ้นของแขนบ่
มุก
มุก
มุกแขน
มุกแขน ครับ คลิปนี้ก็มาเบิ่งยายปลูกดอกไม้เด้อพี่น้อง บัดอันออกดอกก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ทาง
เป็นดอกไว้อยู่เนาะเนาะ อันเป็นดอกไว้อยู่ดอกค่ะมันคู่รักต่างวัยเนาะ
เอองามจังหน่อยแล้วว่าท่องเที่ยวแล้วค่ะเด้อ ไปหามาแว่
ว่า
ลากับน้องตั้งก็ได้ดอกค่ะ
รักต่างวัย รักต่างวัยให้เป็นตัวอย่าง หมู่เฮ็ดเป็นตัวอย่างเพิ่นเลยเป็นคนบุคคลสาธารณะแล้ว
ต้นสามต้น
ตามสีใส่เลย
ต้น
ว่าเดี๋ยวฝุ่นมาใส่มันจะแตกพัวติดกันเลยเฮ็ดจะเฮ็ดให้มันติดนะ
แม่นบ่
ดอกไม้ติดกัน
โอ้ ว่าสร้างว่า
แน่นอน
ปลูกปลูกปลูกหลุมละปลูกปลูกหลุมละสามต้นเลยบ่
เอาไปที่มีคิ้วหญ้าหันไปที่ไกลๆมันจะมาปงอยู่นี้
มันบ่หนาโพดบ่ยาย
บ่ดอก
มันจะมันจะเป็น
ภูมิใหญ่
บางเทื่อต้นนึงมันบ่รอดก็ต้องมีอันเหลือนะ
โอ้เฮาปลูกเพียมัน
ครับ
บ่ยัง
หนึ่งกับหมาแล่นเหยียบแล้วอันนี้
หมายายจันลาบ่
ไล่กันน่ะ
หมายายจันลาคือหมาไผ
หมาเบิ่นนี่แหละ
หมาเจ้าของเพิ่นน่ะติ
ก็เอาดอกสีอื่นนั่นไม่เป็น
สิเอาว่าสลัดอยู่พุ่นน่ะคู่เทิงพุ่นน่ะ
ดอกอีหยังก็ล่ะให้มันงาม
ดอกสีแดงสีชมพูเด้อยายหามา
ขาว
เออดอกสีขาวหลายๆอย่าง ทั้งคู่มื้อนี้ก็ปลูกไปโลดนี่ทั้งคู่มื้อนี้ ทางเข้าบ้านก็สิให้ได้งาม
ฮะ
ๆโอ้
อันนี้บ่
ๆติดเกลียว ทางนั้นเพิ่นปลูกให้สุดหัว
ปานาสปาตา
ซอยผักหมุนเลยว่าซั่นเพิ่นว่า ผักอยู่ไสหมุน อีคิวซอยหยังยายอีคิวซอยหยังยายถามดู
ผัก
ใส่ผัก ซอยก่อกวนหมู่แหละเคียงหมู่อยู่หั่นแหละ แม่นบ่ ซอยหยังยายเอาซอยยายปลูกด้วยน่ะเนาะปลูกเป็นบ่เอานั่งลง นั่งลงซอยยายปลูกดู ให้ยางหนี เอาซอยยายปลูกด้วยปลูกเป็นอยู่บ่ ลองมึงดู อีคิวจักปีแล้วเนี่ย
ปี
พวนสิบสามปีแล้ว ถามเพิ่นยามใดเพิ่นก็ว่าสองปีสองปีอยู่พอปานนั้น โตก็กวนมันวะไอ้คิวเอาหญ้าออก หญ้าอยู่มือน่ะออกนำ ไปเลยบัดนี้บ่ หญ้าอยู่มือลูกแหม บ่ได้เลี้ยงดอก บอกกับไอ้คิวบ่รู้เรื่อง แสดงว่าเพิ่นเพาะหลายเด้เนาะเพิ่นจังให้หลายเนาะ
นี่ยังให้สิให้อีกอยู่ยังว่าสิเอาหลายสหลายอันมาสลับกันหานะก็สิบอกนะ
เบี้ย จั่งใดก็รู้จักว่าเพิ่นมี
เอ้าก็อยู่หน้าเฮือนหนทาง
เออเพิ่นเอาในมันหว่านไว้บ่
อืม
วันนี้คุณยายมีแนวมันล่ะคุณยายก็เวลาเป็นดอกแก่แล้วคุณยายก็
อืม
เอาในมันไว้หว่านไว้
แต่เก่ากับเพิ่นก็มาเอาแต่น้ำแม่นี่แหละแม่ปลูกอยู่ครับ
อ๋อ
แต่เก่าบ้านหนองสารบ่มีไหน
อ๋อแต่ก่อน
เราเลยย้ายไปแม่เราเลยเซาบ้านเขาเจ้าย้ายสู่เฮือนอยู่
เออแต่แต่กี้เจ้าปลูกเทิงหั้นเนาะ
เออแม่เอามาแต่ดอนทอยอยู่อากาศ
ปลูกแล้วแต่กี้เราปลูกเทิงเรือน อัน เดินผมแต่ผมทันได้ปลูกต้นไม้ แต่ผมปลูกเรือนใหม่ๆ น้องตั้งขุดไปจนสุดกำแพงโอ้คือทางงามแต่เนาะทางเข้าบ้านยายบัดนี้ ทางเข้าบ้านยายคือสิงามแท้บัดนี้มาบัดนี้ก็แปลกหูแปลกตาหลาย เอฟ ซี ผู้เพิ่นมาเที่ยวมาเล่นนำ
บ่นี้หันสิไปซื้อกระถางดอกไม้มาตั้งดอกดอกโปเซียนกับดอกอันนี้ล่ะแต่มันสิเป็น
โอ้
กระถาง
โอ้เพิ่นอยากได้กระถางใส่นี่เนาะ
แม่นใส่หน้าทางเขา
สองมุมนี่ สองมุมนี่พี่น้องเพิ่นสิโซ่ อืมก็งามจ้ะ เดี๋ยวว่างๆผมสิพาเก็บกวาดข้างบ้านให้มันงามสวยงามเพิ่นสิปลูกดอกไม้ไว้พุ่นล่ะเอาตู้ห้าง
ปลูกอ้อมเบิดแล้วฮอดสระฮอดหยังมันได้
เอ่อเอาตู้ตู้ห้างตู้นั่นเอาออกไปไว้ทางหลังบ้าน เคลียร์ให้มันงามๆต่อไป พี่น้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพอเด่นกับท่านมีเวลา เฮ็ดให้เราบ่ได้เพราะท่านได้มาอยู่นำเราเต็มที่นะพอเด่นขึ้นมา เอาสามล้อมาส่งเราแล้วบัดนี้พอเด่นเจ็บตาก็เลยได้อยู่สองอาทิตย์ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ตามไปดูชีวิต รักต่างวัย น้องตั้งและลายยายจันลา อัน เอฟ ซี เพิ่นว่าจังซี่ล่ะยายคือเอิ้นเรายายว่าซั่นเราบ่ทันเฒ่าว่าซั่นนะเขาก็ซ้ำแม่ผมเนาะผมก็เอิ้นให้มัน เราก็ซ้ำแม่เนาะ
อ่ะอ่ะยายพุ่น ฮุบใส่กำกำกำถึง
อีคิวนี่ตัวตัวกวนดึงส่งคืนพ่อว่าน่ะไม่เห็นดากน่ะ เอฟ ซี เพิ่นเห็นเนี่ยนายเพิ่นเนี่ยเนี่ยอย่าไปกวนเพิ่นไหมล่ะ กวนได้เด้อบาดนี่บ่เฮ็ดหยังกวนเขา
แม่น
ว่าแต่ใส่หัวบ่พอใจเด้ใจหัวน่ะ แม่นบ่เขียวหันหน้ามาดู เออคือใส่หัวหลุ่นๆนั่นดอก
เจ้า คู่
มันอยากเรียน
ผีผีคิว
ประมาณจักหลุมก่อน เอาไปใส่ไปก่อนเด้อ
ใส่ไว้ก่อนเลยมันมีตลอดเลยเข้าไปเอาอย่างนี้มันก็ได้ออกมาอย่างนี้
เออเฮาใส่ถิ่มไว้ก็บ่เป็นหยัง
ใส่ที่ไว้มัน
ใส่ถิ่มไว้แฮ่งดีเออ จะฟ้าวใส่หลายอะมันสิเป็นอันแก๊ส มันใหม่ๆอยู่ พอเดือนบ่ายเบิ่งวื้อฮ้อนวืดๆอยู่กระสอบ
กระสอบนึง
อืมถ้าขี้ควายฮ้อนแสดงว่ามีแก๊ส ถ้ามันเย็นแล้ว
แบบนี้แล้วใส่งามไว้
เออ
กับพวกถ่านไฟนะครับ ถ่านพวกถ่านที่ไฟมันเผาใหม่นะ
เออ
ใส่ไว้เลย
โอ้ได้หลายเติบ ผมมาห้องหนึงเป็นส่งเบิ่งส่งหน่อยๆปลูกได้หลายต้นมันน้อยเนาะ มันตั้งใจปลูกขอให้ความรักสดชื่นเด้อแม่ยั่งยืนเด้อ ต้นไม้
ขอบพระคุณค่ะ
เพิ่นนั่นตั้งใจปลูกต้นไม้ ต้นดอกดาวเรืองบ่แม่
อืมดาวเรือง
ดาวเรือง
เฮ็ดอยู่ในอันนั้นหั่น เอามาเฮ็ดมาลัยนะ
อืม
เพิ่นห้อยมาลัยมาขายอยู่เฮา
ที่เพิ่นเฮ็ดมาไล่ล่ะพี่น้อง ตัวก่อกวนแม่นบ่อีคิว
อยู่ง่ายอีหลีเลยบ่เล่นเลย
เออ อีคิวตัวก่อกวน
ซุมื้อซุเว็นก็ย้อนบักเดียวนี่แหละ
เออ
เธอบ่ได้มันเล่นรถ เธอบ่ได้มันเล่นอันนั้นอันนี้
แล้วผมก็เป็นคน อัน หัวฮ้อนอยู่แล้วนะ
เออ ตัวก่อกวน
นะบานนี้
เออ
เรื่อยเปื่อยละบานนี้ลามไปเต็ก ไปมา คิดยาก
ยามนี้ยามไปมาอยู่ไปมานะ
เว้าง่ายๆว่าบ่เป็นคำ
เออ
เอามาว่า
พอเลย
ต้นน้อยต้นใหญ่ใส่สลับกัน
เอาต้นก็มี
มาเบิ่งคุณแม่จันลาเพิ่นกับน้องตั้งเพิ่นปลูกดอกไม้ครับคลิปนี้ กำลังสิแล้วแล้วล่ะ
ต่อไป
เพิ่นเข้าไปในบ้านเพิ่นได้ต้นดอกไม้มานำ เลยมาปลูกใส่พอดีฝนตกมา เพิ่นก็หยุดแล้วล่ะแต่ว่าครึมๆอยู่อากาศอยู่นี่ก็ได้นะพี่น้อง อากาศก็ยังครึมๆอยู่
ทางมาตรง
ทางเข้าบ้านยายนี่ก็
โอ้โหหนักเด้
เจ็ดตีนว่านี่ขี้ดินบ่มีหินใส่ ยังบ่ทันมีหินใส่ เพิ่นไปขุดหินนำใดจั่งสิเอามาใส่มันจั่งสิย่างง่าย หินส่วนหลายเขาเจ้าไปขุดทางใดยายมันจั่งสิมีหิน
นั่นดิ ทางบ้านนาดอกไม้หั่นนะโนนนะ
เออทางบ้านนาดอกไม้จั่งสิมีหิน
แม่น
แล้วบอกเพิ่นเอามาให้จักสามรถ รถเท่าใดแม่หิน
จักยังบ่รู้อยู่ต้องถามเขา
ฮอดฮอดฮอดสามร้อยอยู่บ่
ฮอดทั้งฮอด
ประมาณรถละสามร้อยเนาะพี่น้องอัน
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบพร้อมค่าเกียรติบ่
อืม
แต่แต่หิน
แต่หินมันแพง
เออแพงก็เอา ซั่นเฮาย่างออกบ่สะดวกสบายรถก็ออกบ่ได้สามล้อเราสิออกบ่ได้ อ้อ แล้วล่ะบ่
แล้ว
น้องตั้งเอ้ยมื้อนี้จะเข้าเนี่ยนี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ผู้ที่ใจบุญและก็ ไอ้คุณแม่ใจบุญที่อยู่นอร์เวย์นะคะเด้อกำลังทำตามคุณแม่อยู่เด้อค่ะ
เดี๋ยว
กำลังทำตามคุณแม่เด้อค่ะคุณแม่ใจบุญที่นอร์เวย์ก็จะทำตามคุณแม่ทุกวิถีค่ะ บุญ แล้วความคิดความนี่ค่ะอยากเฮ็ดอยากทำอยากอันนั้นอยู่ค่ะแต่ จังว่าแหละเนาะค่ะเนาะต้องหาไปด้วยน้ำเหือน้ำแห้งเฮา วิถีชีวิตของเฮามันก็ทุกข์ก็ยากลำบากเหลือเกินค่ะ พอตกมายุคนี้ แล้วก็วินาทีนี้แล้วก็ บ่คิดบ่ฝันว่า จะได้เป็นชีวิตแบบนี้ค่ะภูมิใจในตัวพ่อแม่พี่น้องและก็ คอมเมนต์ไปหาไอ้วิถี channel บ้านดงสารค่ะ
เอฟ ซี
แล้วก็ FC ทุกทุกท่านค่ะ ที่เมตตาน้องตั้งแล้วก็แม่จันลาแล้วก็ FC อันวิถีชีวิต channel อันของบ่าวญ้อกับสาวมะนาวด้วยค่ะเด้อ
ติดตาม
ให้อันที่เพิ่นติดตามค่ะค่ะ
ฝากกดติดตามเอ่อช่องของเอ่อ ไทย่อนะครับ กับสาวมะนาวนะครับ ที่มามอบ เอ่อทุกสิ่งทุกอย่าง
ฝาก
จนฮอดมื้อนี้นะครับ กับ
ฝากช่องอันน้องหญิงนำแหน่
น้องหญิง
ช่อง
อันหนุ่มบ้านนา channel
โอ้ครับ ฝากช่องอันน้องหญิงนำด้วยครับ อันหนุ่มบ้านนานะครับ
channel ค่ะ
ครับก็
ค่ะ
ขอฝากเอ่อ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กดติดตามช่องนี้นำนะครับ
แล้วก็ กด
เพราะว่า
กระพักเนียนแล้ว
ก็สิเฮ็ดไปตาม
ช่องวิถีชีวิตบ้านดงสาร
ที่เอฟซี กับทุกๆคน
วิถีชีวิตบ้านดงสารค่ะ
ที่ บอกแต่ความดีๆ ครับ
เออ
ก็ขอขอบคุณครับ ผม
สะ
ขอ
ก็สิเฮ็ดให้
ค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจค่ะ
ตามคำเอฟ ซี นะครับ
คิดสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้สมดังคิดค่ะ และคำคิดให้เป็นเงินก็ให้มีเงินค่ะ คิดเป็นทองก็ให้เป็นทองค่ะ ขอให้การงานจงเคลื่อนไหวในไอ สูงแบบที่จะตามที่เรียนหรือว่าความคิดของตัวเองค่ะ ขอให้ ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ขอให้สุขภาพทุก ๆ ท่านจงแข็งแรงเด้อค่ะ เด้อที่ติดตามแม่จันลากับน้องตั้งค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณครับยายคุณยายกับน้องตั้งครับ